สวัสดีเพื่อนๆชาว Genshin Impact ทุกคนนะครับ พบกับผมนายเจสันคนเดิม วันนี้เป็นวันที่ สี่ ของกิจกรรมภาพเครื่องจักรนิรันดร์นะครับ ใครที่ยังไม่ได้ทำกิจกรรมนี้ของ สาม วันแรกก็อย่าลืมไปเช็คคลิปเก่าๆของผมด้วยนะ แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันเนี่ยผมก็ต้องขอฝากร้านเติมเกม Over Top Up ด้วยนะครับ ร้านเนี่ยรับเติมเกมถูกมากๆเลย บางแพ็คเนี่ยลดเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์จากตัวเกมเลยทีเดียวนะครับ แถมยังรองรับระบบการเติมเงินแบบไม่ใช้ ไอ ดี Password ด้วย ดังนั้นเรื่องความปลอดภัยเนี่ยหายห่วงแน่นอนนะครับสำหรับใครที่สนใจเนี่ยสามารถติดต่อทางร้านได้ผ่านทางแฟนเพจแล้วก็ไลน์นะ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับ ส่วนปริศนากลไกเฟืองวันนี้จะมีวิธีการแก้ยังไง เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่าครับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับอ้อแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะ เวลาที่ผมอัพคลิปอะไรใหม่ๆเนี่ยมันจะได้ขึ้นแจ้งเตือนที่หน้าฟีดกันเพื่อนๆนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปอย่าลืมติดตามรับชมกันนะสำหรับวันนี้ผมไปก่อนแล้วกันครับ